หว่านแห มันหนักเหรอ เฮ้ย มันหนักซะบ่ เฮ้ยเป็นจังได
โอ้ยปลามันมาอยู่เด้อผมมันมึนดอกพุ่นน่ะ แง่แล้วบ่
กูความนี่ห้าเนี่ย
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ชาว YouTube นะครับ
หุ่นว่า
มาเบิ่งเซียนแหลมมันกำลังอยู่ว่านแห
มีได้ยังมาเถอะมามาแต่งไอเรียเจ้าเด้อ
มันหนักเหรอ เฮ้ย
หืม
มันหนักซะบ่
อืม
เงินเป็นจังได เย็นเพิ่นว่า หนึ่งสอง โอ้ยคืออยู่ดอกโอ้พุ่น พุ่นอ่ะมันไปพุ่นอ่ะไผมันน่ะพุ่นอ่ะ ไผมันน่ะ
แต่ลูกว่าอย่างมึงนี่ โอ้ ทำกับคนแล้ว
หำพดแท้บัดเนี่ย
โอ้ยเขียนเอาส่งบุกันได้ถึงนะ
มันนะ
โอ้ยปลามันมาอยู่เด้อพุ่นมันมึนดอกพุ่นน่ะ แง่แล้วบ่ถึงตีนแหตกบังปุ่มพอดี
อ๋อ ลุ้นกันครับพี่น้อง
ปลามันมาอยู่เด้อมันมึนพุ่นน่ะ
เอาสักครู่ครับ
ปลามันมาอยู่
บึดเดียวครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ
คืนคนไหน
โอ้แหตกกันแล้วว่าซั่น พูดนะ โอ้ เอามาลุ้นกันครับพี่น้อง
คือดังคือได้ต้องแหหางอยู่ดังสีขาวนี่
ทางตัว
แหเอ็นบ่เท่าต้นน่ะ
บ่ได้กับวันขวาคนตัวคนบอกเข้าไปบ้านนะ
เพิ่นบอกงี้ล่ะ เอามาลุ้นกันสิเป็นจังไดครับ
โอ้มึงตาย ถามมันหลายเยอะแบบใด
น้ำไหล
เซียนมาแล้ว
ต้องวันถือเมืองมันอย่างยังอยู่ได้ดิ
กำลังเศร้าแหเก็บแหครับ
เนี่ยมันกว้างกันเนาะไอ้พี่เว้ย
อ่ะมาลุ้นกันครับว่าจะเป็นจังไดนะครับ
แม่นบ่
เอา
มันวัดปล่อยไฟขึ้นมาเลย
มาแล้วมันใส่พี่
เดี๋ยวน้ำใสๆมันจวดบาทเดียวเนี่ยไปฮอดเห็นแล้วมันแล่นปีเดียว
โทษครับ ว่านป่าในทะเลหมอกนะครับ คุณ
เนี่ย
ไผแล้วไผแล้วบาดเนี่ย
อื้อ ไฟอ้อมแหพออยู่บ่เนาะ
อืม
ไฟแหลกนั่นเนาะ
เหลือเหลือ ปากคอใหญ่แล้วอ่ะ
ไฟแหลกนะ
มันเหลือนั่นเสียไข่ตัวมันของมันอยู่แล้วเนาะ
อืม เอากำลังไปเบิ่งตรงมันไผ่นะครับที่เป็นจั่งใด นะมาลุ้นกันนะครับที่แล้วขึ้นมาสู้บ่ คือจั่งใดนะครับ
เรียนอยู่ตัว
นี่ตึกป่าอยู่ในสาเจ้าของ ห่วย นะครับ
ไพ่บักคอนเนี่ยมันมีหยัง
ไทยออกบ่
ไพ่ออกเนี่ยไพ่เรียนเนาะ
อืม
คอนเนี่ย
คอออกไปแล้วครับพี่น้อง
ซึ่งป่าเลี้ยงอยู่อ่างยาเขาเนี่ยในเผาเนี่ยมันมีหยังขึ้น
ไม่ได้เข้านะ
ไพ่เรียนออมมันเนาะ
อืม
อ๋อคือหัวปลา มันติดปลาได้ตัวยังไง
ป่าเลี้ยงต่ำแล้ว
อืม
บ่มีหยังเกิดขึ้นนะครับ
ไม่หอดเมืองป่า
อืม
ป่าหลายที่เนี่ย
เรากำลังห้าวนะครับเป็นยังไงจังมาเบิ่งกันนะครับพี่น้อง
เนี่ย
โอ้จะเป็นนิดหน่อยตัวเดียว ว่าซั่น
บอกว่าน่าจะนั่น
ไข่รูดวะ
นั่นไปจะแต่งไปเฮือนอะไรเงี้ยกับคือเฮือนโอ้ย
เคย
คายบอกได้สนะ
นั่น
เคยเล่าเป็นผู้มัก เหยื่อนะครับ เคยไทยกำลังสิหว่านนะครับเตรียมความพร้อม นะครับฮะจังมาลุ้นกันนะว่าจะเป็นจังไดนะครับ
เห็นป่าไผ่มาจากสูเนาะ
เนี่ย
ห่านเนาะ
ข้างอีพีมึงมีรอดน่ะลงแล้วย่างพามาเลยน่ะ
เนี่ยยิงสิ
เอาแห่ลงน้ำไปแล้วเราจังมาลุ้นกันนะว่าสิเป็นจังได นะครับ โดยการมักของเขยลาว นะครับสิเป็นจังไดมาลุ้นกันนะครับ นะครับกำลังสิลงไปลุยกันนะครับว่าสิเป็นจังไดนะครับ หมานบ่หมานกำลังกี่ห้าวนะครับ มาลุ้นกันนะว่าจะเป็นจังไดนะครับ สวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี สุผู้ทุกคน นะครับ
มีจักตัวว่าต่ำจักตัว
อืมบ่มีจักตัวบ่มีตึกบ่มีตัก โอ้ย
เหลี่ยมจุดกระโปงนี่เนาะ
เฮ้ยผมไม่อยู่คนเดียววะไม่มีหรอก
พุ่นนะไปแก่พุ่นนะ พุ่นน่ะ แก่ทั้งต้นคาพุ่นน่ะ อ่ะโอเคเขาต้องไปรุ่นบาทไม้กันนะครับ เนาะมารุ่นบาทไม้กันนะว่าจะเป็นยังไง นะครับ เคยเล่ากำลังเหี่ยวแหไปลงอีกพื้นหนึ่งนะครับ ไล่ซอยกันนะสั่นเพิ่นว่านะครับพี่น้อง
แข่งกันได้หน่อยถึงไม้เอากัน
อ๋อแข่งกันเพิ่นว่า
ว่านกบ่หึ
เอานะครับ ชิม ลงไปแล้วครับ ติดปลายไม้แล้วพี่น้อง
มึงเป็นคนมาจาก
ฮะ
บุนะไปพุ่นอ่ะ
แล้วก็แล้วกู ตกไปแล้ว โอ้
เคยเล่ากำลังขี่ลง
ดีไหมฮะ
นะครับ โอ้ยนึกว่ามันถิ่มงัวน้อยลงนึกว่ามันถิ่มใส่ลงมัน นั่น
โอ้ยแหละเจ้าเถาเบิ้งเฮีย
นี่กะเหอะ
เอา
เต็มแฮ
อันนั้นกำลัง
โอ้
งมนะครับ นี่นะครับอีสานบ้านเฮา นะครับ เป็นยังไง
หนาว
เย็นบ่
กินแล้วเจ้า
อืม พูดครับ
แต่เหอะ ไม่แย่เหมืองปามกับมึงนี่
บัวนี้กว่า
แต่ป่าบ่อยู่กันบ่ มีแต่เมือง
บ่บ่บ่อยู่อีเจ้า
อืม
น้ำขึ้นคือ
อันนี้เคยเล่ากำลัง
ไอ้เหี้ยจุ่ม
มือขัด เห็นงอนอยู่พี่น้องหนาวหลายเย็นหลาย นะครับ
ข้างกระตือท่านลอย
ข้างกับไตสั้นแล้วเคยเล่า
โอ้ ยินหัวอีเมียอุบัติอุบัติ มันหนามลงเลย
อืม
พวกเราป่าหลายหนีตะวันถูกนะ
ขี้นะ
เขารักถูกบ่เห็น
เสียบนบนแล้วหัว
โอ้ปุ่นน่ะไผออกปุ่นน่ะมอง
อย่างเงี้ย
แม่นบ่ อืม เอามาลุ้นกันนะครับ
ยังเนาะ
มีแต่เหอะโอ้ได้แต่เหอะไหม นะครับสองเขย อ๋อรุ่นนู้นเขยเล่าไปจังได
เมื่อเจ้าเต็มแห
เหอะอ่ะ
เฮ้อ
อืม โอ้คืออยู่ด้วยกันสั้นเฮีย อืม ล่างแหนะครับ
เฮ้อ
มีแต่เหอะโอ้ยต้อย นะครับ
โอ้ยคือเลี้ยวลงมานี่
อืมคือสิบ่คือดอกพี่น้อง สงสัยสิ อันนั้นนะครับบ่มุมป่าอยู่ตลาดคือเก่านะครับ
ป่านี่มันฟัง
ตายน้ำฟังแล้วยามนี่
หยุดหิน
มันเป็นโขดหินนะครับมันเอามันยากนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้แค่นี้นะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ นะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับสิแม่นหยังนะครับจะอัปเดตให้เบิ่ง
หากินแบบมาได้พี่น้อง
นะครับ นี่ก็
หากินแบบ
หากินแบบม่วนๆอีสานบ้านเฮานะครับ ก็บ่ได้ถือว่าสิได้อยู่ได้กินปานใดดอกพี่น้อง มาถือ
งานเที่ยวพอกันเพิ่งกลับบ้านพี่น้องเลย
หากิน อืม พึ่ง
ชื่อละ
พึ่งกลับบ้านไปเป็นเคยเล่าฮะก็มาช่วงเทศกาลเด้พี่น้องเอ้ย นะฝากไว้นำนะบ่ได้ได้ปลาแดกแซ่บปลาร้านัว นะครับ